ล็อกอินผ่าน PC ทุกวัน ได้ไอเทมเจ๋งๆทุกวัน กับโปรโมชั่นดีๆเพื่อคุณ หรือจะซื้อแพ็กเกจแบบจัดเต็ม ก็ได้รางวัลพิเศษที่ไม่เหมือนใคร กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่ FIFA Online 4 เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลยยางจักรยานยนต์ไมตัสมาตรฐานระดับโลก ทนทุกการใช้งานให้คุณขับขี่ได้ปลอดภัย มั่นใจได้เพราะถูกใช้ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกหลายรายการ ทั้งแรลลี่ดาก้า AMA Supercross FIM Speedway กรันเป็นต้น สั่งซื้อยางคุณภาพไมตัสกดลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับยูไนเต็ดมีเกมต่อไปเจอกับเรอัลเบติสในวันพฤหัสบดีต่อเช้าวันศุกร์เวลาตี 3นะครับที่โอลด์ทราฟอร์ด ร่วมแรงร่วมใจเชียร์พร้อมๆกันในเกมยูโรปาลีกที่แมนยูสู้ตายครับหวังว่านักเตะและทีมโค้ชจะกลับมาสู่ฟอร์มเดิมได้อีกครั้งหนึ่งท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราแล้วชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทั้ง 5 ช่องทางที่มีให้ติดตามอยู่ในรูปภาพในจอหมดแล้วนะครับช่องแมนยูสู้ตายเป็นช่องเพื่อ แฟนแมนยูที่ทำเพื่อทีมทีมเดียวตลอดมาเนื้อหาวันนี้เริ่มที่เจมส์ ตักเกอร์นักข่าวเทเลกราฟรายงานว่าแม้เอริกเทนฮากจะเรียกนักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยมาซ้อมตั้งแต่ช่วงเช้าวันจันทร์แล้วนะครับโฟกัสของทีมตอนนี้คือการลืมความพ่ายแพ้ในเกมกับลิเวอร์พูลให้ได้โดยเร็วเพื่อให้ลูกทีมเดินหน้าแก้ตัวต่อไปครับโดยเทนฮากทำให้สปิริตของทีมเนี่ยกลับมาฮึกเหิมในเกมกับเรอัลเบติสและเซาแธมป์ตันในอีก 2 เกมข้างหน้าเจมส์ ตักเกอร์บอกแบบนั้นนะครับเทนฮากเชื่อว่าการเจอกับเบติสในโอลด์ทราฟอร์ดเสียงเชียร์จากแฟนๆจะช่วยให้นักเตะเล่นได้ดีอีกครั้งหนึ่งเป็นแรงกระตุ้น รายงานระบุว่าเวลานี้อารมณ์โศกเศร้าและผิดหวังได้ถูกลบหายไปหมดแล้วครับออกจากห้องแต่งตัวไปบรรยากาศในทีมดีขึ้นและก็ไม่มีใครหัวเสียหรือมองย้อนกลับไปในเกมเมื่อวันอาทิตย์อีกแล้ว ต่อกันที่เรื่องของปลอกแขนกัปตันทีมที่มีความเห็นแตกต่างกันอยู่บ้างครับรายงานจากสื่ออังกฤษแม้จะมีกระแสให้พิจารณาเรื่องการเปลี่ยนปลอกแขนกัปตันทีมจากบรูโน่ไปคนอื่นแต่ว่าเทนฮากยังต้องการให้บรูโน่สวมปลอกแขนต่อไปครับ เพราะว่าบรูโน่ช่วยทีมไว้ได้เยอะในช่วงก่อนหน้านี้ 2-3 ปีที่เขาไม่อยู่กับทีมไม่ควรตัดสินฟอร์มแค่นัดเดียวนะครับด้านหลุยส์ซาฮาอดีตกองหน้าของสโมสรเนี่ยก็พูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันบอกว่า ถ้านักเตะแต่ละคนกังวลหรือไม่มีความสุขกับภาษากายของบรูโน่ที่แสดงออกมาเนี่ยนะครับซาฮาบอกว่าก็คงต้องไปทำงานอื่นแล้วไม่ใช่เล่นฟุตบอล เพราะในอดีตนั้นรอยคีนก็เคยทำแบบเดียวกันในจังหวะที่เพื่อนๆไม่ได้อย่างใจเขานะครับถือเป็นการออกมาหนุนหลังแบบชัดเจนเลยทีเดียวเช่นเดียวกับพอลสโคก็ยอมรับว่ารู้สึกเห็นใจบรูโน่เหมือนกันเพราะว่าบรูโน่เนี่ยเล่นหลายตำแหน่งในแผนเกมรุกเลยครับเกมวันก่อนบรูโน่ถูกขยับไปยืนทางซ้ายครับแล้วก็เขาเคยยืนขวามายืนตรงกลางด้วยเหมือนว่าเขาจะเล่นไปทั่วเลยนะครับสโคบอกแบบนั้นแต่ผมคิดว่ายังมีอีก 2-3 คนภายในทีมที่มาเล่นเกมใหญ่แล้วมักจะเล่นไม่ค่อยออกนะครับนี่คือความเห็นของสโคซึ่งเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีวันใดวันหนึ่งที่แย่บ้างหรือวันดีๆปะปนกันไป ฟาบริซิโอ โรมาโน่พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าบรรดานักเตะภายในทีมเนี่ยต่างประทับใจในตัวบรูโน่อยู่เหมือนเดิมครับมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเฮียหนวดนะไม่มีใครมีปัญหาอะไรกับบรูโน่ที่สำคัญเอริก เทนฮากก็ชื่นชอบเขาในฐานะกองกลางคนสำคัญของทีมตอนที่ข่าวซื้อขายกันเล็กน้อยครับสปอร์ตวันเผยว่าวิกเตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าเป้าหมายวัย 24 ปีเนี่ยกระตือร้นที่อยากจะย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับไม่รู้ว่านี่เป็นการส่งซิกหรือส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้กับยูไนเต็ดหรือทีมใหญ่อื่นๆหรือเปล่านะครับว่าอย่ารอช้า ให้รีบยื่นข้อเสนอมาที่เอเย่นต์ของเขานะครับถ้าสโมสรในพรีเมียร์ลีกทีมใดยื่นข้อเสนอมาก่อนเจ้าตัวก็พร้อมพิจารณาเป็นอันดับแรกอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่เขาบอกไว้ดังนี้ครับผมกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อทำตามความฝันให้เป็นจริงกับการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกมันต้องเป็นไปตามขั้นตอนและตอนนี้ผมแค่ต้องการรักษาฟอร์มให้สม่ำเสมอดีต่อเนื่องทั้งนี้นั้น โอซิมเฮนมีข่าวกับอาร์เซนอลรวมถึงเชลซีอยู่ด้วยนะครับเช่นเดียวกับยูไนเต็ดโอซิมเฮนลงเล่นให้กับนาโปลีในฤดูกาลนี้ที่กัลโช่เซเรียอา 21 เกมทำไป 19 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ เช่นเดียวกับริโอเฟร์นานตำนานของทีมก็ออกโรงสนับสนุนให้สโมสรเนี่ยกระชากตัวกองหน้าคนเก่งมาร่วมทีมให้ได้นะครับริโอบอกว่ายูไนเต็ดกำลังมองหาการเซ็นสัญญากองหน้าเรื่องนี้ไม่ใช่ความลับอะไรครับวอลเวคออาจจะเป็นออปชั่นระยะสั้นหรือเป็นตัวเลือกรองอยู่แม้ว่าเขาจะทำอะไรได้เยอะมากๆและกำลังทำทุกอย่างให้ผู้จัดการทีมซื้อเขาถาวรเข้ามานะครับมันมีอยู่2ทางเลือกนะครับอย่างแรกโอซิมเฮนในแง่ของฟอร์มการเล่นกับการเป็นกองหน้าเบอร์ 9 ตัวจริงเสียงจริงเนี่ยน่าจะมีฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่าทุกคนในโลกณเวลานี้ส่วนอีกออปชั่นที่เฟอร์นันด์พูดถึงก็คือแฮร์รี่เคนกองหน้าจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่สัญญาจะหมดในปี 2024 ก็เป็นตัวเลือกที่ยูไนเต็ดมองอยู่เช่นกันมาดูประเด็นน่าสนใจก่อนเกมยูโรปาลีกครับเอริก เทนฮากเจอเรื่องน่ากังวลอีกแล้วเมื่อกองกลางคนสำคัญอย่างคาเซมิโร่เนี่ยต้องรอเช็คสภาพความฟิตครับหลังมีปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงต้นเกมแดงเดือดเจอลิเวอร์พูลและเขาพยายามฝืนเล่นเพื่อช่วยทีม มิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามช่วง 15 นาทีสุดท้ายนะครับ มุนโดเดปอร์ติโวรายงานว่าคาเซมิโร่เนี่ยพลาดซ้อมกับเพื่อนๆในวันอังคารที่ผ่านมานะครับด้านล็อบดอสันสายข่าวจาก ESPN ก็บอกว่าทีมแพทย์จะประเมินอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูว่าเจ้าตัวฟิตพอลงเล่นหรือเปล่าเพราะถือเป็นเกมสำคัญถ้าลงไม่ไหวอาจจะเป็นหน้าที่ของเฟร็ด ซาบิเซอร์หรือแม็กโทมิเน่ ที่ต้องลงแทนลูกพี่ใหญ่นะครับด้านคาเซมิโร่เนี่ยก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันหากลงเล่นในเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เพราะเขามีใบเหลืองติดตัวอยู่ถ้าโดนใบเหลืองในเกมนี้จะติดโทษแบนในนัดที่ 2 ที่บุกไปเยือนที่เอสตาดิโอนเบนิโตบิยามารินสนามของเบติสในสัปดาห์หน้า แต่ใบเหลืองจะถูกล้างในรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบต่อไปนะครับ ก็หวังว่าพี่คาเซจะลงเล่นได้ เด็กผีอย่าลืมส่งกำลังใจไปที่คาเซมิโร่กันด้วยนะครับ เพราะว่าถือเป็นเกมสำคัญที่ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้นะครับในเกมรอบ 16 ทีมก็จะเหลือแค่ 3 รอบเท่านั้นครับ คือรอบ 8 รอบรอง แล้วก็รอบชิงชนะเลิศก็ประมาณ 5 นัด ถ้ารวมเกมรอบนี้ด้วยก็จะเป็น 7 นัดครับช่วยกันเชียร์สำหรับพลพรรคปีศาจแดงที่ตามหาแชมป์ที่ 2 อยู่นะครับ ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมสำหรับวิดีโอของแมนยูสู้ตายนะครับท่านไหนเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยทั้ง 5 ช่องทางในรูปเลยนะครับ YouTube Facebook TikTok Twitter แล้วก็ IG นะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอเนื้อหาของ Manchester United ต่อไปครับ วันนี้ลาไปก่อนถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจนะครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ